สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ อ้าวพระมาแล้วนะคะ พระมาทางโน้นก็มาทางนี้ก็มา พระมาพร้อมกันนะคะ ฝั่งทางนี้ก็มาแล้ว ฝั่งทางนี้ก็จะมาแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปเตรียมใส่บาตรก่อนนะคะ อืมนะคะ ค่ะก็ลงไปทางวัดแล้ว อันนี้ก็ลงไปทางวัดนะคะอันนี้นะคะพระวัด วัดป่าก็ไปแล้วนะคะ พระวัดบ้านเราก็จะลงไปทางวัด ใส่บาตรทุกวันนะคะพระมาบิณฑบาตหน้าบ้านทุกเช้าทุกเช้านะคะ เตรียมลงไปใส่บาตรที่วัดกัน เตรียมของใส่บาตรก่อนนะคะลงวัดนะคะตอนนี้โอ้ไปค่ะ เอฟ ซี ลงทางวัดกัน พระก็ไปหมดแล้ว ตลาดนัดก็เยอะนะเดี๋ยวซื้อกับข้าวก่อน ไปแวะซื้อกับข้าวก่อนนะคะ เอฟ ซี ได้หลายอุ้มอยู่ได้เฮ้ยฮะจักเต็มไม่เต็ม
เที่ยวแล้วบอก
เชี่ยวแล้วได้เรียบร้อยแล้วได้ ว่านนี้
สว่างแล้วเหรอวะปี
เออเกี่ยวแล้วก็สว่าง
เราจมบัดนี้เนาะเดี๋ยวแล้วตัวตกกระดอเท่าน่ะ ตกไหลรถเหรอวะ
<laughs> โชคไหลรถ
แม่น
เออ
เกี่ยวเอาไม่ซื้อรถ ก็ ไม่ได้ซื้อก็เขาเพิ่นยังไหวกว่าเราเนาะปีที่ห้ามือแปดมือไหลอยู่นั่น
โอ้ยตู่ก็ยังไม่ได้เกี่ยวอยู่
<laughs> ใครแน่
ตู่ก็ยังไม่ได้เกี่ยวเลยไหน
เออคอยก็ยังเกี่ยว
เมื่อนี้ล่ะมาเข้าไปทั้งคุณแล้วก็มา
อ่ะเขา
ไปทางละมา มาเก็บ เก็บเพื่อเบิดอยู่ ไปลงไปทางวัดนะคะ เอฟ ซี นี่ทางเข้าวัดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ